แบบว่าได้งบของงบได้งบหนึ่งแล้วก็มาเฮ็ดแบบอยู่บ้านพักเลยจังซี่ไหมครับโอเคครับเนาะ
จะบอกเลยเด้อ
สวัสดีครับพี่ทั้งสองอันนี้ครับกันเอง โอเคผมจะทักไปทางไหนล่ะ
เดี๋ยวน้องทักไปก็ได้อ้าย สวัสดีครับมื้อนี้ผมอีสานภาษาครับมื้อนี้เฮาก็สิมากิน บักม่วงกันนะครับผม โคตรพ่อโคตรแม่บักม่วงมาแสบปากแสบตายเลย บอกมาเลยโซนพี่น้อง จนห้องข้างๆอยากไล่หนาวเฮ็ดคลิปอยู่ในห้องหนาว จะมือไหนผู้นี่ตีเอ็นสิมาเคาะห้องอันคุณอีทเบาๆเสียงหน่อยนะ
สีมันเป็นแต่แสบพี่ดีเด้ มันเป็นแต่แสบแต่สีสิ
แซ่บอยู่แซ่บอยู่ ถ้าต่ำแซ่บอยู่ แซ่บอีดีไอเจ้าต่ำมื้อนั้นแซ่บแซ่บอีดีไอ แซ่บอีดีข่อยบ่ได้บอกเลยเนี่ยแบบ24 25ไปโคราชก็เลยไปขอนแก่นกับบ่ไกล
24 24 25
เฮาอยู่ขอนแก่นเปิดมีงาน27อยู่โคราช
เอาก็เปิดหน่อยแท้
เอียงเปิดยัง
เออไป24 25
24 25เราอยู่โคราช
26 27 27งานที่ไส
27โคราชเดอะมอลล์
27โคราชเดอะมอลล์29 เอ้ย27 28 29กลับไปออสเตรเลียแล้ว
อืม
หลังวันที่5เด้อพี่อีทเด้อ
เป็นยัง
ดิว
เดี๋ยวหามือเดี๋ยวหามือไอ้
เดือนหน้า เมื่อเกิดวันที่5 6 7 8 9
จังว่ากันได้ครับ
เอาดู หนึ่งผลงานมา
สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้นะครับผมเข้ากับซิมากินยำกันนะครับโดยน้ำปลาร้าอีสานพาสวมกันนะครับผมน้ำปลาร้านะครับผมผู้ใดสนใจก็สามารถสั่งได้ที่นี่นะครับผมน้ำปลาร้าอีสานพาสวมครับราคาถูกๆนะครับผมมื้อนี้นะครับผมเข้ากับซิมากินยำกันนะครับยำโอ้โหพี่น้องเบิ่งพี่น้อง โคตรพ่อโคตรแม่ปลาหมึกจากประเทศออสเตรเลียพี่น้องบีครับโคมากนี่ปลาหมึกตัวนี้
มาน้องเพนมาตรงนี้
พี่น้อง หมูยอนี่ว่าเป็นหมูยอธรรมดาเป็นหมูยอคัดสรรเกรดพรีเมียมนะพี่น้องหมูยอตัวนี้เขาเลี้ยงจากฟาร์มอยู่ออสเตรเลียเมืองซิดนีย์นะพี่น้องกว่าจะได้ <coughs> โอ้ยตายแล้ว
มันได้แต่น้ำแหมขนมปังไม่มี
เจ้าบอกผู้เดียวเจ้าเลยวันนี้ใครบอกน้ำมาได้ละ
ขนมปังก็มีแม่งนี่ เอากินนมสดกับพี่เฟิร์นเนาะนมสดปัง
เป็นกินเป็นไหมล่ะนม ไม่
ร้านพี่อีทอาหารจางจัดจ้าน
พี่มากเกือบ
วันนั้นก็ยังกินเลย
โอ้อาหารอร่อยจัดจ้านมานะ
วันนั้นนั่นแหละเจ้าวันนั้นก็แย่งกันกินอยู่
อยากกินน้ำหวานอ่ะ
อืมมันนม
เอาดูหามาแม่
คือกินอะไรแล้วคือบ่อ้วนนะ
ไม่เอามา
ฮะ
คือ
มา
กินอะไรเลย
กินอะไรมีแต่สงสัยได้กลับไปกินในนั่นแล้ว
อย่างพูดว่า จำเธอเต็มถาดเอาไปให้ผู้ใดกินน้ำเนี่ย
เอามือออก
เขายังอยู่ผู้เดียวเนี่ยล่ะ
แล้วไปแล้ว
ไม่มีอะไรมันมีมันไม่มีขนมปัง
เลิกเลยเดี๋ยวคอยโทรหาด้วยขันเจ้ายังอยู่อยู่
ไม่มีอะไร เป็น
ฟาดเบิดเสย
เจ้าแล้วกินผู้เดียว
หรือจะกินเฟรนช์ฟรายเฟรนช์ฟรายก็ที่บ้านก็ซื้อมาแล้ว
นั่นเห็นบ่ เจ้าได้กินผู้เดียวคนน่ะ
ไปกินอะไรก็กินด้วย
นะ
ก็กินแต่ผัก
มาซื้อมาจะนั่งเอาไป
อันนี้กับผักด้วยเนี่ย
ซื้อกับตั้งนี้ซื้อไปเถอะ
บักนาวนี่ก็ถือว่าอยู่แน่นอันผักนี่ไอ้ก็กินให้ผักคือกัน
อย่างเขาเกี่ยวไปทางมึง
เนี่ยเอากินแต่ผัก
คืออะไร
อยู่แล้วนี่ไงพ่ออยู่แล้ว
คืออะไร
ทำเพื่อแม่
เอากับว่ามักหอม กินแล้วเสียหัก
บ่มักหยังวะ
หอม
ไอ้บ่มักหอมไอ้มักแต่จูบ ห้าม
พี่ต่อยมันบ่แซ่บ
พี่ต่อยเอาคืนได้ไหมนี่พี่
ไม่มี ไอ้ ว่าจะกินอะไรจะกินอะไร
กินเป็นแต่จ้อยแท้พะนะ บักม่วงต่อ เขากินอาหารเสร็จแล้วเขาต้องกินของหวานตาม เขากินของข้าวเสร็จแล้วเขาต้องกินของหวานตาม
งั้นเอานมสดปั่นหวานน้อยแก้วหนึ่ง
วันนี้ของหวานของข้าว
เฮ้ย
น้ำพอดี
สวัสดีพี่แลนดี้ครับ
ปั่นตาให้
เอาเป็นไฟไหมล่ะเฟิร์ส เอาไหม รุดเหนื่อยยังอะ เอาไหมรุด
จอดรถไปใส่
กินไหมล่ะ กินอยู่นี่ดิ
ได้ถูก
เต้าหยองคือรอแท้แต่รอหน่อยก็เต้าอัพเต้าอัพรอกว่าเต้าหยองมากๆเลยค่ะ
มาดูหน่อย
เต้าหยองน้ำหนักขึ้นตั้งบักหลายโลเต้าอัพมีแต่ลดลงลดลงแม่นครับ เต้าหยองกินบ่ทันได้หยุดเลยเบิ่งอ้ายแหน่อ้ายหยุดกินแล้ว
มันเป็นช่วงหยุดเฉยๆแต่ว่ายังไม่ลดยังไม่ทันลดอีหลีถ้าลดอีหลีแล้ว จอยแล้วปัจจุบันกินแค่ลูกมันผอมโพดได้บัดนี้ จักสิจังใด แต่ละมื้อแต่ละเดย์
กินยัง
จังว่าพ่ออีหยังแย่
สวัสดีแม่แอมครับ
ที่บ้านก็มีนะ ปั่นแล้วก็ซื้อ ก็ไปซื้อ
พ่อได้อะไรกินสั่งยังไงพ่อวะ
โรตีที่หน้าเซเว่น
เพราะว่าหมูสับ
กะเพราหมูสับครับ
มีอยู่ใช่ไหม เออนมสดปั่นแล้วก็ไปซื้อโรตีหน้าเซเว่นไปดูกล้วยในนั่น แล้วก็ไปดูกล้วยในเซเว่น มาให้
แค่โตบ่ถือกับแต่ละมื้อ
มาทำโรตีใส่กล้วย
ต้องดูเวลา ออกนอกว่า ขออนุญาตนั่งบ่สุภาพเด้อผมปวดขา เป็นยุบๆอ่ะ
เตะยังมา
เตะบอลไง
บ่ส่วนนายไปเรียนน้ำเด้อ
จะบ่ว่าง
พ่อบอกว่า
ไปเตะอย่างไปนอนเล่น
พ่อก็ว่าให้ใส่
ผมลงไปเตะได้ประมาณ10 นาทีนี่แหละ ผมเลยชวนน้องหยองพาไปกินหมูกระทะ น้องพอไปนะผมก็เลยนอนเล่นอยู่ถ่ายอยู่ข้างสนาม
คันมันไปไปอีหลีวะนะ
ง่วง <laughs> ไป
ไม่การถามว่าไปกินใจ
น้องกับเต้บอลออกกำลังกายถ่ายกันนอน ป่านในชีเศร้าว่าอยากกินหมูกระทะแล้วไปท้อ
พอบอกแม่ เด็กนิสัยไม่ดีเดิน วางโทรศัพท์แปะส่งเสียงเร่ง กะว่าจะ
แฟนคนใหญ่กว่า
ด่า
เจ้าอีก
ให้ด่า
มันไม่เล่น
นี่ดิ แม่จากโล
ฮะ
แม่จากโล
71
ได้
คอยตีให้มันเหลือสัก62
หืม
อีหลี มันสิคือข่อยพอ ตอนที่อั่น
เอาไปเนี่ย
พอออกโรงพยาบาลใหม่ๆอ่ะ
อยากจอยป่ะ เข้าโรงพยาบาลนี่แหละ
เข้าแล้วเมื่อนั้น แต่ว่ามันแบบว่าเป็นอีกไง
เราลดไป1 กิโลนะ ไม่เราต้องกินมะม่วงเพื่อที่จะให้
พี่ตาขอน้ำแข็งหน่อยครับ กับน้ำเปล่าหนึ่งขวด
เราต้องกินมะม่วงเพื่อที่ให้มันถ่ายออก หาว่าไปเด้อพะนะ บ่จอย อืม กูหรอก กินหมดเลยแต่ละจาน ไม่
เขาโรงพยาบาลแซ่บกว่า ร้านอาหารข้างนอกอีก
ผมแบบว่าเสียดายเนาะกินก็เลยแบบว่าเขาต้องกินมันแบบ
นอนคืนเดียวเลย
อืม
นอนคืนเดียวเลยแต่ว่า เขาเจ้าอยากได้อีก20,000ไง รออีกสักครู่นะคะเดี๋ยวทำเอกสารให้ค่ะ
เออ อืม
เยอะน้ำปั่นเหรอ
ฮะ
เยอะน้ำปั่นเหรอ
เอาพูดจังงานยังไม่รู้เรื่องดิลูก
ก็นึกว่า ถามว่าจะกินไหม
ไม่เห็นนั่งเนี่ย
ไม่ถามเฟิร์สก็นึกว่าเฟิร์สจะกินน้ำปั่น
มะม่วงมันก็คือแป้ง
ต้องหาระเบียบไว้ที่ มกรามา68อันนี้67พี่ต่อยคืนได้ไหมไม่อร่อยเลย
เอาคืนนะพี่ต่อย เบิ่งได้ยองกิน มันเดี๋ยวจะเสร็จหนึ่งอยู่ยอง
บอ แล้วหมักฝรั่งนะครับ
สวัสดีมิมี่พะนะ นี่คือมาจะมึงงามอีหลี นี่คือมาจะมึงงามอีหลีสอดใส่คนนี้โอ้ มิมี่ของอา
ต้องเฮ็ดเสียงแบบอ่อยๆแบบทอดอ้อยอะ
ย นี่คือมาจะมึงงามอีหลี นี่คือมาจะมึงงามอีหลี สอดใส่คนนี้โอ้ มิมี่ของอาย
มันก็จะมันต้องเอาน้ำลายออกน้ำนี่แหละทางเพศ
ที่เรากินหมดจานก็เหมือนกันหมดใจ ว้าว
มาเก็บต่อยเก็บต่อยไป เก็บต่อย
ได้ ได้
เก็บตังค์ เก็บต่อย เอ็นไก่ทอดมาหนึ่ง แสดงว่าจะสั่งหมูมะนาวเหรอดีแล้วว่าสั่ง เราสั่งยำก่อน
นี่ฟังไว้
ให้เศร้าเราได้จังได้มาสะดุดฟังอย่างได้
เพลงครับ